สำบายดีครับ พี่น้อง บองโปน อยู่กับสัปเหร่อครับเมื่อนี้ผมไทยเองไม่เป็นน้องมดกันแล้วกัน เฮ้ย
เอ็ม อาร์ พี เข้าไปเกิดแม่เข้าไปครับ เออ นี่อาร์พี พี
โอ้รถเขาเสียงมวนดีเว้ย เสียงมวนดีเนาะ
จำจำ
สุดยอดครับ
เดี๋ยวเขาหลายนี่เดี๋ยว
เดี๋ยวเลทเฮ็ดคือเขานี่ล่ะ
ไม่ฟังเลย
อืม
ตามเลย
อืม ได้บ่ยอได้รถสั้น
อ่า
โอ้ยอันฝากนกแก้วกับเฮ็ดคือเฮาเลยเว้ย
เฮ้ยนี่เขากันหนอก
เออเขากันนอก
เขากันมันอยู่เขากัน มันมันพ่อมันพ่อจะเป็นเขา
ของเขาหมองข้อสปริงงามครับ พอแล้วก็ลืมซื้อสปริงมาสั่น เอามาจอดใช้จอดนี่บ่ อ่าจำจำจำ มา เอ้ย จิบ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 เดี๋ยวเจอรถไฟรุ่นนี้แหละ โอ้ เครื่องไม่มีหมาหน้าไม่เครื่องใหญ่นะ บอกเครื่องไม่หมาหน้าไม่เลย เป็นพัดลมอยู่ด้วย เป็นสายพานเนี่ย ยังอยู่
โอ้ยโอ้ยจับยังไงเนี่ย จับเบิ้งตู้
โอ้มันมืดเนาะ เอฟ ซี
ตู้ไอ้เบิ้งนี้เกี่ยวบ่
อ่าคือโอ้ย เบิ่งไว้ก่อนถ่ายถ่ายไปเป็นแบบครับเดี๋ยวจะไปขึ้นรถเจ้าของก่อน
ตัวอย่างเหรอ
เป็นตัวอย่างนะ บ่ว่าขึ้นไว้หรอกรถใครกัน เฮ็ดจะแล้วแล้วนะ คันแยกเครื่องของเราเลย อืม สายพานเขาดึงไปพูนเขาบ่ได้เอา อยู่นี่เนาะสิมานี่ เอ้ากระบอกยกข้อข้างเดียวนึงตัวนี่ มาแต่พุ่น มาเดียว
ไม่ไม่ไปลอง ลองไหนโอ้นาสองไร่มันจะไปหลอก ไปลองแมมไปเลย ย่านยัง
ไอ้เรื่องย่านไม่ได้ย่านหรอก
เออสายพานไว้ลูกเตะจะได้หลายแท้ คนละงงล่ะ แต่เขาเฮ็ดทำนั่นน้อยเดียวนะยังวิ่นล่ะ
เฮ้ยเอาขั้นนี้แล้วถ้าไปเลย เปลี่ยนใจครับ
ทางอมเขา ก็บ่ใหญ่นะข้อยว่าน่าสิซ้ำๆกัน
ไปไหน เขาออกมากสิ
อ๋อ
ฮะ
อันนี้เขาเฮ็ดเขากันพร้อมเนาะของเรามันมาสี่รอบมันมามันมันตกเลยเครื่องตกอันนี้เขากัน
ฮะ เออ
ปั๊บขึ้นไป
ก๊อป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 เอาเลย
ว่าดีว่ะ บ่ค่อยดีดอกข้อยว่า มันมันอยู่เฟี้ยงไง
ฮะ
มันมาปั๊บมันเป็นรถใหญ่มันปั่นออกเนาะอันนี้มันมามันก็มาดันดันดัน แล้วแต่คนมักอะวะ
ก็บอก
มอเตอร์
เดี๋ยวก็ได้ถอดออกเว้ยครับ ออกเดี๋ยวได้ถอด
โคสี่ศูนย์มาพี่น้อง อ๋อโคสี่ศูนย์ไม่มีคอไม่ได้ต่อคอ
แล้วจะเอาตัวใหม่ไปลอง
ยังไม่มีไป
โอ้นามีรถมีเยอะแยะ
เราเกี่ยวมันเกี่ยว
โอ้ราคาตีกันละงึมเลยราคาน่ะ
หนึ่งสอง
แล้วเราอยากจนเราก็แข่งกันจนเลย
หกแปดเก้า แปดศูนย์
เดี๋ยวผม บอก นี่
กระบอกเขาข้างเดียวเองเขาใส่หลายอันรวดเขาใส่สอง
ไม่เป็นไง ใส่ตอนเราก็สั่น
เออ
ตัวนี้เป็นลมลมลมแค่พันขา ลม
เดี๋ยวพากันไปเบิ่งเทิง เอฟ ซี
โอ้โห โอ้ไง เดี๋ยวไงโอ้ได้เลย
อืม
พี่ติดเครื่องขึ้นตู้ให้ดูหน่อยเงียบไหม ขึ้นตู้ให้ดู
ครับ
ขึ้นตู้ให้ดูหน่อยวะ ปึ๊บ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 วึ่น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  อันนั้นคือของข่อยบ่สี่ล้ออันอันนิ้วถูสี่รอบว้าเสียศูนย์เลยเสียหน้าเลยเฮา
กี่ตันพี่ ประมาณ
ตันกว่า
เอียงเบิร์ดขั้นดิแม่ ต้องหาตัน
ไม่รู้ไม่ได้ช่าง
ประมาณ
ไม่แน่ใจอะ
ห้ากว่าไหมห้า
เขาก็บ่ผิดว่ะ
โอ้ ตู้ของเงียบแท้
ให้หน้าด้วยให้หน้าด้วย
เงียบหน้าครับหน้า ลบลบลบหน้า ไม่ไม่เงียบหรอ
เงียบแล้วบ่ได้เล่นเนาะ
เออมึงด่าเขาเงียบแท้
มันมีดังดังโซ่ข้อป่ะ โซ่ข้อ
เดี๋ยวก็เงียบ
ยังยังวะ
ตำรวจตำรวจดีไหมเดียว ยอดเลยอ่ะ
เงียบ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  รถเฮาก็เงียบจังซี่ล่ะ
อยากได้เงียบๆไงพี่เงียบเงียบดีจัง
เอาทำเลยลูกพี่
ทำ
มันไม่เป็น
ระดับช่างสัปเหร่อคนชื่อเสียงโด่งดังทำไมทำไม่ได้
โอ้ ทำอยู่ยังไม่รอว่าจะลองวันนี้เลยนี่
น้ำนวดได้เฉยหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเอื้อมนวดออกเลยเนี่ย
หนวดมันตีอันนี้มาเนี่ยมันดังแป๊ดแป๊ด
เออเดี๋ยวเอื้อมตั้งไอ้นี่เอา
โอ้หนวดขาดน้อยแต่ว่ามันไม่มีดมันเนี่ยเงียบเลย
แป๊ดแป๊ด โอ้ปากพานเลยว่ะปากใส่ได้เลย
เงียบเลย
เดี๋ยวพี่บอกคลิปนี้ด้วยนะว่า
เอา พี่น้อง คลิปนี้เอาซ้ำนี่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี หลายครับสำบายดีครับ
เออทำเป็น